อันโดรเมดา versus ทางช้างเผือก การชนที่ยิ่งใหญ่แห่งเอกภพ คุณเคยจินตนาการไหมว่าท้องฟ้ายามค่ำคืนที่เราเห็นเต็มไปด้วยดวงดาวนั้นที่จริงแล้วเบื้องหลังความมืดมิดอันกว้างใหญ่มี การต่อสู้ ระหว่าง กาแล็กซี่ สิ่งมือหมาในเอกภพ กาแล็กซี่คือบ้านของดวงดาวนับแสนล้านดวง พวกมันไม่ได้ลอยนิ่งเฉย แต่กำลังดึงดูดและกลืนกินกันด้วยแรงโน้มถ่วงนี่คือ การเต้นรำของแรงโน้มถ่วง ที่บางครั้งนำไปสู่การหลอมรวม หรือการที่กาแล็กซี่ใหญ่กว่ากลืนกินกาแล็กซี่เล็กกว่า ตัวอย่างเช่นกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเรากำลังจะปะทะกับกาแล็กซี่แอนโดรเมดาในอีก สี่พัน ล้านปีข้างหน้าแม้ฟังดูน่ากลัว แต่แท้จริงแล้วคือกระบวนการธรรมชาติที่จะสร้างกาแล็กซี่ใหม่ที่ใหญ่และสว่างกว่าเดิม เรื่องราวของกาแล็กซี่ที่กลืนกินกันสะท้อนให้เราเห็นความจริงอันยิ่งใหญ่ของเอกภพนั่นคือทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลงไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไปแม้แต่โครงสร้างมหึมาที่ใหญ่กว่าดาวนับแสนล้านดวงก็ยังต้องหลอมรวมและแปรสภาพ เราที่เป็นเพียงสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆบนดาวเคราะห์เล็กๆก็เป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรจักรวาลอันยิ่งใหญ่นี้เช่นกัน เมื่อคุณเงยหน้ามองท้องฟ้าในคืนนี้จงจำไว้ว่าดาวที่ส่องแสงอยู่นั้นคือหลักฐานของการเดินทางอันยาวนานและเรื่องราวการกลืนกินของกาแล็กซี่ยังคงดำเนินต่อไปในจักรวาลอันกว้างใหญ่